ตามสิ ไม่ตามเหรอ
ว้ายตะลือม่วง
ต้องก่อนหรือเปล่าวะ ต้องเก็บแต่เช้านะ มันเยอะ
เดินมาคาเฟ่นะคะ นี่คาเฟ่จะเป็นแบบนี้นะ ตามสิ ไม่ตามเหรอ โอเค เมนูว้ายตะลิวล่วง เมนูของเรา เรียกว่าหมู อืม จางฟ้าฟ้าของเรา อืม อร่อยมาก แล้วมันจะมีความผักหอยลายเนาะหวานๆนิดนึง มีแล้วก็เค็มหอมๆอื่นๆเนื้อเพราะว่าเราปรุงแกงเราใช้สัญ เราใช้สัญชาตญาณในการปรุง อืม อร่อย ทุกคนกลับค่ะ ร้านโล่งเพราะทุกคนกลับแล้ว เราอยู่ต่ออีกคืน อืม แต่ว่า ข้างๆเรามีหนึ่งเต็นท์นะคะมาใหม่นี่ด้วยเหรอ อืม อร่อยอ่ะ โหมดวิดีโอก็จะแบบ จะโดดๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวใช้โทรศัพท์เดี๋ยวใช้กล้องใหญ่เพราะว่ารอบนี้มีกล้องใหญ่ด้วยนะคะ มันก็จะแบบโดดไปโดดมา กล้องหน้า ไม่ค่อยจะแบบ คงที่เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสไตล์ อะไรที่เราไม่เหมือนคนอื่นก็คือเป็นสไตล์หมด แหนมผัก อืม อิ่มไหม อืม น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ตอนนี้ลานสงบนะคะเพราะว่าคนกลับหมดแล้ว เราก็เลยทำการ มาเล่นน้ำนิดไหม อุ้ยน้ำเย็นนะ น้ำใสและน้ำแรงมาก
แผ่ความชั่วร้ายเหนือพวกเรา
อันนี้เราสั่งหมูกระทะมากินนะคะ นี่ แล้วก็จะมีชุดนี่เป็นหมูกระทะของเขาเขาให้ชุดนี้มา รอไฟติดกันนะจ๊ะ ส้มตำด้วย ชิมกันนะคะ อืม เค็ม เค็มมาก อืม ผลกัน อืม นี่ไข่ของเรา เดี๋ยวทำจานแล้วเราก็ต้มข้าวต้มไว้แล้วด้วย เพราะว่า เสบียงของเราหมดแล้วนะคะ ก็จะมีโจ๊ก ใส่เข้าไปในข้าวต้ม
ค่ะ ยิ่งลักษณ์กับคนที่เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนสงกรานต์ปีหน้า
อืม
แล้วก็โยงสองเรื่อง พรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ยืนยัน
อืม
เอามาพิจารณา แล้วพรรคประชาชนก็พยายาม
ควรกินง่ายอยู่ง่ายมากๆนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
เสบียงของเราหมด
ข้อต่อมา
<laughs> เหลือเท่าที่เห็น
มีการกำหนดเนื้อหาซึ่ง
เราก็ make it
ใกล้เคียงกับร่างเดิม และคนของพรรคเพื่อไทยหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียว
อืม มันลึกมากนะเอาจริงๆมองจากตรงเนี้ย ดึก ก็ออกมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เก็บแคมป์ของเราแล้วก็ออกมาแล้วนะคะจากร่มไม้ริมทางนะคะเมื่อกี้ก็ แวะ ซื้อของกินกินแล้วนะคะซาลาเปาขนมจีบนิดนึงนะคะแต่ก็ตอนนี้เริ่มมึนๆเพราะว่าโค้งเยอะมากๆๆๆๆนะคะก็อาจจะเออพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะคะเพราะว่า อือ ยังค่ะ ไปไหนต่ออาจจะกลับบ้านเลยหรือยังไงยังไม่แน่ใจนะคะ